สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ มีรถ6ล้อมาส่งของอะไรให้เจ๊จำปีอีกเนาะ จัดชุดใหญ่มาอีกแล้วครับผม นี่อ๋อปูนครับผม
หรือว่าเฮาสิไปหาพลังงานคลื่นความถี่ ยางสำรวจแล้วนี่มีหม่องใดมีพลังงานนี่
สั่งปูนมาเพิ่มนะครับผมเนาะ
เดินไปแล้วหาพลังงาน ลองจับ เบิ่งใบไหนมันมีพลังงานออกมาเนี่ย จับเบิ่งใบไหนมันมีเสียงออกมาเนี่ย
โอ้ยจัดชุดใหญ่มาอีกแล้วครับผม <laughs> นี่ อึบหน่อย ออกทั่วโลกเลยนี่ <laughs> แข็งแรงหน่อย <laughs> นี่ครับเจจัดมา6ล้ออีกแล้ว ปูนนะครับเอามาเพิ่ม นะครับมาลุยงานใหญ่
เขาบอกว่า มือว่านแผงที่มาขายมือว่านเขาว่าไปบ้านนั้นบ้านนั้นเมาหมดแผงเลย
บ้านใดล่ะ
นี่
เอาเจ้าก็เอา
แล้วเขาได้มาแต่ใสพุ่นนะ
เออ
เปิดแผงออดหลอดว่าสัน
บ่ อันใดอ่ะ
แล้วเขาได้มาแต่ใส
5335
นี่เขาเว้าเสียงดังเลยล่ะเพื่อน อุตส่าห์เว้าเลยอุตส่าห์ที่เหลียวอยู่ เอาไง
ทำไมล่ะคะ
โหดไปแล้ว
แล้ว
เลขที่
ด้านหลังไหมอ่ะ
เสาต้นนั้นก็คือ
ด้านหลังนะ
96
พี่ บินใช่ไหม รับบินเขาหน่อยครับ
เสร็จแล้วครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวหาน้ำกินก่อนน้ำเฮียเบิดเดี๋ยว
อ๋อได้น้ำไปด้านหลังเลย
จับเบิ่งก่อนมีพลังงานบ่
นี่
จับหวยหรือจับอะไร
ฮะ
จับมือคนขายอ่ะหรือยังไงมีพลัง
เนี่ย จับดูแล้วมันจะมีพลังงานไหม
มันมีแล้ว
เอาบ่เห็นบ่ในข่าวนั่น เวลาจับปุ๊บมันสิมีเสียงพลังงานออกมาเลย บ่ได้เบิ่งโอ้ยตกข่าวเลยดิ
เสียงแบบไหน
ฮะ
ใบนี้แหละใบนี้แหละ
เห็นบ่ มันเป็นพลังงานขึ้น ได้บ่เกิดว่าใบไหนบ่มีพลังงานมันสิบ่ดัง มันบ่ดังมั้ง ไหนจับเบิ่ง
ขอเองเหมือนกัน สคริปต์ น้ำนะครับ FC
แต่ผมบ่ได้อยู่ แม่บอกให้ฟัง เราว่าจะพากันไปใส่เหมือดฝนตกท่วมหมดแล้ววะ เล่นเมียนอยู่ผู้เดียวแล้ววะ
อืม อืม นี่ไปแล้วนะครับ เจสั่งชุดใหญ่ล็อตใหญ่มาเตรียมเลยงานใหญ่ครับผม นี่ เตก็ทราบ ครบจุดครับผม โอ้ยร้อนดีแต่ครับ FC
เอาหลายถือขังบ่
ตัวขังอะไรมันสนตั้งแต่เช้ามืด
บ่
<laughs> นี่มันเพิ่งกินอิ่ม
คือกัน มันคือกันกับหมาอยู่บ้านหนู พันธุ์เดียวกัน
ลาบราดอร์
แม่น
ใช่
ตัวนั้นมันหลงมาคือกัน
ขี้เล่น
ตัวนั้นหลงมาอยู่บ้านเลย ใจ
สงสัยมันหลงบ้านเจ้าของตัวเอง
แม่น มาอยู่ได้2-3
ก็
ปีแล้ว
บอก
บ่ไปเลย อยู่นั่นตลอด
คือพันธุ์นี้มัน ไม่กลัวคนชอบอยู่กับคนชอบเล่น
แต่ว่าเวลาเขาจูด
กลัวใช่ไหม
คือจูดบั้งไฟจูดหยังสิตกใจแล่นเข้าในเรือนเลย
แสดงว่าตอนหนีมาสงสัยต้องแบบนั้นแน่
แม่น
มันก็เลยตกใจตะเลิดเลย
ตกใจก็แล่นเลย
แต่นี่ไม่กลัว ยืนดูเฉย ก็จุดบั้งไฟก็จุดพลุจุดอะไร
เออตอนนั้นได้ยินเสียง
<laughs> ยืนดูเฉย
แล่นแล่นลี้
<laughs> วันนี้เจ๊ไม่มาอีกแล้วเงียบ ดูนอนนะครับ <laughs> ตอนเช้าครับรองเท้าอีกแล้วครับข้างหนึ่งสีดำห้าไม่เจอครับ แล้วก็มาเอาไปอีกข้างนึง <laughs> พอเห็นลุงเดีย ปล่อย จากปากไม่ทันครับแล้ววิ่งเลย เนี่ยเอา นี่เอานี่โอ้ยน่ากัดเหลือเกินดูช้างดาวด้วยลูก ช้างดาวด้วย <laughs> ช้างดาวน่ากัดมันเหนียวดี นะ <laughs> เดี๋ยวนี้ ดีๆเนาะ ไปไหนอ่ะนี่ เอ้ยช้างดาวนี่นี่ นี่ช้างดาวนี่มาเร็วมาเอ้ยมาดิ น่ากัดเหลือเกิน อะ มาเร็ว นี่มาเร็วนี่มันเหนียวดีนี่มันน่ากัดเหลือเกินมาเร็วมา มาเร็ว เอาดิ ตีไหม ห่วงน้อง ตี ตี ตีเอาดิ ห่วงไหม ไม่ตีไหมไอ้ตีไหม ไอ้ตีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ นี่ ดู หยอก ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โน่นส่วนตัวนู้นนะกินอิ่มนอนหลับ สบายไปเลย สวัสดีครับ